สูตรนี้บ่ต้องง้อน้ำแข็งนะครับบ่ได้ใส่น้ำแข็งไปน้ำยากเลย ติดตากฝนก็ได้นะครับเปิดฝากระปุกไว้เลย แดดๆก็บ่ละลายครับ เนี่ยเหนียวเป็นเหนียวครับ เขานะครับเนี่ยสูตรนี้เขาดีสังเกตได้นะครับพวนพวนพวน
มาแข่งเขาดิ
10ชิ้นแรกครับพี่น้องปลาตองครับ ได้มาแบบสดๆเลยพี่น้องเอ้ย อัน ชิ้นที่สองครับ โครงไก่ครับ ใส่2โครงครับพี่น้อง ชิ้นที่สามครับเป็นไข่ครับพี่น้อง
น้ำต้นมันมีเลย
ไข่งัวสดๆครับ ซื้อเพิ่นมาวันนี้ 20 บาทพี่น้อง
มันมีเปลือก มันคือบ่
โลหนึ่งครับ3อย่างแล้วครับ และนี่ก็คือไข่ครับ ไข่ไก่ครับพี่น้อง นี่คือสูตรเงียบเบ็ดปลากดนะครับ นี่ครับนี่คือบักพร้าวนะครับเฮาสิคั้นเอากะทิสดๆครับพี่น้อง
อ้าวแก่
บักพร้าวสุกครับจนปงเนาะ <laughs> แย่งกันกินเจ้าแล้วงานนี้ นี่ครับอีกอันนึงครับ บ่ต้องสงสัยนะครับบักนุนครับ ท่านแม่ ปอกไว้บักหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งวิธีการส่งสิพาพี่พาน้องเฮ็ดนะครับตามสูตรเลยนะครับ สูตรสาวสวอยครับสูตรนี้ นี่ครับโครงไก่ไข่ ไข่ปลา บักนุนแล้วก็บักพร้าวครับ พานหงกำลังทำกันเราจะเหม็นไปด้วยกัน เรียบร้อยครับผ้ามาแล้วเรียบร้อยเป็นกะทิสดๆนะครับ อันนี้เจ้าครับพี่น้อง หน่วยบักใจหนึ่งครับผม
ญาติ ญาติกันกิน
ซิมมึงกันนะ <laughs> เจ้าครับ หวานจินหมักแอปเปิ้ล ครับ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  ก็ถือโอกาสสวัสดีนะครับว่าแม่พี่น้องป้องไปที่เข้าลมหลักนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมา ล่องสูตรครับว่าแม่นล่องดอกเฮ็ดมาประจำพี่น้องเอ้ย เงียปลากดครับเงียหมักครับ ลุยกันเลยนะครับ สิพาพี่พาน้องผสมนะครับ แต่ว่าต้องฟักให้แล้วก่อนล่ะปลาตองยังดินต่ำๆ นี่ครับขาดบ่ได้ครับของป้าครับพี่น้องผม กระต่ายครับ
ของหัน
เราสดๆเลยครับพี่น้อง
สดสดสดจากโป๊ะ
สดๆจากโปนะครับเฮาจะเอาไปคั้นเอาแต่น้ำมันครับ ไม่ต้องใส่น้ำอุ่นไม่ต้องใส่เกลือนะครับคั้นเอาแต่หัวแท้ๆเลยพี่น้อง นี่ครับ คั่วปลาครับพี่น้อง สับโครงไก่ครับเดี๋ยว เอาแบบให้ละเอียดยิบนะครับ สับโครงไก่สองโครงนี่ก็สิสับอีกดนนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> สู้ๆ ปลานี่โครงไก่สองโครงนะครับเฮาสิใส่ปลาอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะครับปลาตองครับรุ่นนี้ครับ กำลังงามนะครับ นี่ครับ แบบสวยงามนะครับได้มาสดๆเลยหั่นลงบ่อครับพี่น้อง ว่าจะเอาปลาขาวมันบ่ได้ครับมัน หาบ่มีครับ คันมันได้ปลาขาวประเภทปลาโพงปลาซี่เหมาะเลยครับพี่น้อง พวกปลาสอยนี่เหมาะที่สุดครับ เป็นการคั่นกะทิเอาละใหญ่พวดมันสิคั่นบ่ออก
ลงมาปั่นทีเดียว
โอ้ปั่นสองเที่ยซะ แบบสดๆครับพี่น้อง นี่
อืม
หัวกะทิของแท้ กะทิ ชาวเบ็ด
<laughs> มีเจ้าเบ็ด เจ้าเกาะ
เอาเบิดหน่วยหนึ่งพอดีนะครับสำหรับ กับวัตถุดิบที่มีนะครับ บอกสูตรพร้อมนะครับบ่ปิดบังจักเม็ด บักพร้าวหน่วยหนึ่งพอดีนะครับ
อืม น้ำลาย
นี่โอเคบัด รู้สึกว่าหลายคักอยู่บัด
ลายอยู่
เอาละโอเค ครับน้ำกะทิหัวกะทิให้ใกล้ท่านแล้วเศษมัน
เอาไปใส่นี่
แล้วเรียบร้อยครับนี่คือ เนื้อปลานะครับ นี่เนื้อไก่ นี่ไข่ครับสิใส่ประมาณ3หน่วยครับงาน นี่แม่นกะทิครับ นี่คือไข่นะครับเฮาเจียวแล้วนะครับพี่น้องเอาบ่เอาไข่สดนะครับ ข้านตำครับมันเหนียว ไข่ ก้อนหนึ่งทอกำปั้นนี่แหละพี่น้อง เอามาเจียวได้น้ำก็สิประมาณนี้นะครับ ครับ ตอนการผสมนะครับโครงไก่ครับลงไปเลยครับเบิดเทียเดียวเลย ปลา
ตามปลา
เบิดเทียเดียว ปลาตองนะครับใส่บักพริกข้าวคั่วลงไปนี่แซ่บเลยดิ
เผ็ด
<laughs> เอาเงา คือการส่งครับ ตำให้เข้ากันนะครับ วิธีการเฮ็ดเงี้ยปลากดครับสูตรสาวสวยจานวูผ้าเฮ็ดครับ มื้อนี้เอิ้นจานหงมาเป็นนายแบบครับพี่น้อง มีแต่ไปสิทธิ์ไปซื้อเขาถุงละ50 60ครับเฮ็ดเอาเองลงทุน100ได้สิทธิ์อยู่เบิดปีครับ บ่ถึง100ดอกแม่ซื้อไข่จักบาท
9 บาท
ไข่20บาทพี่น้องไข่20บาทได้เฮ็ดอยู่อีก3ปีพุ่น
9 บาท
บัดนี้โครงไก่ก็ซื้อมา2ตัว40บาท ปลาก็พากันไปตึกแหเอาหั่น
กันได้ซื้อปลาก็สิละร้อยนี่ละ
ก็สิประมาณนั้นนะครับบ่ได้บักพร้าวก็บ่ได้ซื้อนะครับ พอดีท่านแม่ปลูกไว้นะครับบักพร้าวไปขวดเอาครับมันบ่ทันได้หากยั่งดิน
ยอดยอด
<laughs> โอเคเข้ากันแล้วบ่
ฮะ กะกูกัน
เอายาวต่อไป นี่ก็คือเห็ดทานะครับนุ่นครับพี่น้อง นุ่นเอาลงน้ำกะทิไปเลยนะครับเพื่อเฮาสิได้ฟัก โอ้ในก็หลายหลายท่านแม่ว่าท่านได้อิ่วไว้ทานครับ พออยู่สอบเราเอาเลย เอาในมันออกนะครับบักนุ่นนะครับ ใส่ประมาณกำมือแน่นๆพี่น้อง คันว่าเอาออก <laughs> ย่ำไปเสียบเบ็ดมันสิบ่ค่อยก่อเนาะ มันก็สิเป็นขอรอเคเลียอยู่ เก็บในมันออกจักหน่อยก่อน
เอาละได้ที่แล้ว ไหนต่อ
ทางเพิ่นก็กำลังได้ที่แล้วเอายาวๆต่อไปเข้ากันได้ทำได้ดีแฮงดี นี่นะครับบักนุ่นก็ประมาณกำเนียนๆครับ ส่งเขาไปเลยครับกับน้ำกะทิครับ เพื่อเฮาสิไปฟักง่ายนะครับ โอ้หน่อย
ไม่บอกไม่กำซะอีก
ย่านมันได้กำใส่อีกอยู่ดอกพี่น้องหน่อยอยู่ครับ
หลายดิหน่อย
อันนี้ กำเนียนยังบ่ทันดีปานใดนะครับ ยังหน่อยจักหน่อยอยู่พี่น้อง ข้านแล้วครับข้านเอาในออกแล้ว เอาใส่ลงไปเลย
ซับใส่กันนะ
โอเคเลยครับ นี่ครับนุ่นส่งเข้าน้ำกะทิ กำหนึ่งว่าดีครับ พอกำปั้นนี่แหละพี่น้อง กำแบบแน่นๆนะครับ ขันน้ำออกแค่น้อยครับ เบิ่งไปน้ำกันครับสูตรบ่ปิดบังเลยครับเข่าเป็นเข่าครับปรากฏ ติดหอดปลาอีกกำพี่น้องเอ้ยเคยได้หลายเทื่อแล้วนะครับ ถ้าฟักนะครับฟัก ให้มันหมุนจักหน่อยนะครับ เพื่อมันสิบ่เป็นย่อยพอเวลาเรา ไปเกี่ยวใส่เบ็ดนะครับ นี่เป็น ส่วนน้ำที่ปั้นออกนะครับ ลงคกไปเลยนะครับ
เออ
หอมแล้วบัด สวยงาม ครับพี่น้อง ยั่วใส่กะทิหอมคักบ่ หอมแล้วดิ
อืม
กินซิม
กินกะทิเอาโอ้
กินกะทิออกแล้วครับ
น้ำตาลบ่มาบัด หวาน
<laughs> เบิ่งรุ่นกันไปยาวๆนำกันพี่น้องเอ้ยผู้ใด เป็นเซียนเบ็ดนะครับ เซียนปลากด สูตรนี้บ่ผิดหวังครับของแท้อีหลีนะครับใส่มานี่ตั้งแต่ เป็นบ่าวส่ำน้อย เข้าซุมื้อนี่ก็สิสูตรเก่านี่ล่ะ เอาเก็บในมันออกจักหน่อยก่อนครับ
โอเค
นี่ ใส่มีด
อืม
สับจักหน่อยโอ้คือดังดีแท้วะ ขออนุญาตฝักจักหน่อยนะครับนี่ก็คือสับแล้วๆนะครับ ออกมาประมาณนี้นะครับเอาลงเลยนะครับพี่น้องมัน สะลงเอาตำไปพูดตำ ไปหยวกใส่กันนะครับให้บักนุ่นแหลกไปนำกันเลย รู้สึกว่าเริ่มสิเอ็นข้อขึ้นนะครับ <laughs> ผู้ตำเริ่มสิเอ็นข้อขึ้นแล้ว ขนาดบ่ทันใส่ไข่นะครับพี่น้องเริ่มเหนียวแล้วครับ
อืม
ใส่ไข่เข้าไปสิเป็นแนวใด
ครบแล้ว
สูตรนี้บ่ต้องง้อน้ำแข็งนะครับบ่ได้ใส่น้ำแข็งไปน้ำยากเลย ติดตากฝนก็ได้นะครับเปิดฝากระปุกไว้เลย แดดๆก็บ่ละลายครับเนี่ยเหนียวเป็นเหนียวครับ บอกเบิดเปียกครับงั้น บักนุ่นกำมือแน่นๆนะครับ เอาใส่เข้าไป เหลืออีกหน่อยหนึงห้อมหมด เหนียวพอดเยอะบ่ เหนียวพอด
พอ
ไข่นะครับไข่ไก่ครับเฮาสิใส่อยู่ประมาณ3หน่วยพี่น้อง
ไป
อันนี้หน่วยแรกลงไปเห็นใจผู้เพิ่นตำสนอกมาหั่น <laughs> สังเกตเอ็นข้อแล้วพึ่งขึ้นพึ่งขึ้น <laughs> เมียตำอยู่บ่
หึ
คันเมียตำก็คันเนาะติ
บ่ นั่นน่ะตามนี่ละ
<laughs> คันเนาะ ดนเดี๋ยวนี้ตัวสิล้างออก เอา นุ่นก็จนหมดแล้วนะครับบักนุ่นนะครับ เอาเขานะครับเนี่ยสูตรนี่เขาดีสังเกตได้นะครับพวนพวนพวน
มาข้างเขาเนี่ย
<laughs> สูตรนี้ว่าต้องห่วงนะครับ เขาเป็นเขา น่ะเศร้า <laughs> เอามาผู้ยั่วก็ได้ เพิ่มลงไปอีก
ไป
ธรรมดาไก่2โครงใส่2หน่วยก็พออันนี้ปลาไหลนะครับพี่น้องเขาก็เลยเพิ่มไข่เข้าไปอีกเป็น3หน่วยครับ
บำรุง
ยากนะครับเฮ็ดเหี้ยปลากดบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆพี่น้องเอ้ย กว่าสิหอมเข้ากันได้ที่ บ้า <laughs> เริ่มสิคันแล้วครับ
ทีเดียวคุมเลยหมดปีดิ
เริ่มสิได้ที่เริ่มเหนียว ขั้นตอนต่อไปคือใส่ไข่นะครับพี่น้องเอา ปริมาณไข่เฮาซ้ำนี่แหละครับ เอาให้หมด ไข่ก่อนทอกำปั้นพี่น้องมาเจียวแต่น้ำมันมันครับ เป็นไข่สุกนะครับว่ามันไข่สด โอ้ จางล่างเลย ลวงไข่ซะเนาะ บ่ถือว่าลวงพอดี
ร่วงแล้ว ท่านได้เข้า
เอาอีก ไข่หน่วยสุดท้ายนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลยนะครับ เปียกลงไปน้ำเอง
เปียกไหมเนาะ
บ่เอาเปียกมันบ่มีแขวยำ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับใส่ไข่แล้วเรียบร้อย หยวกให้เข้ากันให้ โอเคแล้วก็เอาเลยใส่ถุงไว้ พร้อมติดภายใน3มื้อครับ สังเกตเอ็นข้อนะครับ <laughs> ฟานหง สังเกตเอ็นข้อเอาเลย ห้อมเขาหรอกเริ่มสิบ่ติดสากแล้วดิบัด
เริ่มแล้ว ไข่เนาะ
โอ้เตรียมครกพอดีพี่น้องเอ้ย คันมันเอาไปหมกโลดก็สิแซ่บแท้เดะนี่
ปรุงเครื่องสิ
ใส่ชูรสก็พอแล้ว เดี๋ยวใส่ลองบายเบิ่งกันนะ
นี่บ่ มัน
พอดีพอดี
พอดีเนาะ
ก็ติดเบ็ดพอดี เนี่ยพอดีเลยครับ แต่ว่าก็ถือว่านุ่นหน่อยจักหน่อยอยู่แต่ว่าก็พอดีล่ะ
อืม
เพื่อมันสิเป็นมานี่ นุ่นมันสิพอดี
มัน มันสิยอบลงใส่กันซึมเข้ากัน
แล้วไข่ก็สิแข็งตัวเข้า
อืม
ก็สิกลายเป็นเหนียว
อืม
พอดีแต่นี่ก็ถือว่าเหนียวแล้ว เอาตามนอกเนี่ย หายไปแล้วในบักงิ้ว
โอ้นั่นมันอยู่
<laughs> ในบักนน
สองสามในสิ
นี่มันก็จับดีแล้วดิล่ะ
อืม
เหนียวแล้วดิ
เนาะ
โอ้ได้การเลยครับนี่ เนี่ยปลากดครับ ใส่ก็ว่าใส่หลายดอกใส่ทะละซ้ำนี่แหละย่ำไปโยนลงน้ำก็ได้ โอเคนะครับยวกให้เข้ากันอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ส่วนผู้เก็บในบักนุ่นออกก็ได้
ได้ที่
นี่ก็คือได้ที่แล้วนะครับ พร้อมนะครับพร้อมที่แพ็คถุง พร้อมที่ใส่กระปุกไว้ถ้าใส่ครับอีก3มื้อครับ เจอกันแท้แล้วครับ ปลากดครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ใส่กระปุกแล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่ได้1 2 3 4 5 6กระปุกครับ
สิบสายว่า
เรียบร้อยครับติดเบิดปีครับพี่น้อง ท่านขายนี่ปุกละ100ครับ
ทุกละ
เรียบร้อยครับปิดฝาเลยครับ นี่เรียบร้อยครับ กับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่ตอนน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จารย์วูอีสานสะออนนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเหยื่อปลากดครับผมเหมาะสำหรับเซียนเบ็ดปลากดทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผม